เศษ129ส่วน 2566 ออกจากจวนมาไขคดีเล่ม 10 จบแรง S บวกบวกเรื่องราวบางเรื่องไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์พร้อม แต่กลับมีความสวยงดงามยิ่งในตัวของมันเอง นี่คือบทสรุปที่สมบูรณ์แบบของเรื่องนี้ ด้านเนื้อเรื่อง หลักๆของเรื่องนี้คือการเชื่อมโยงคดีเล็กๆหลายๆคดีอันเกี่ยวเนื่องไปสู่คดีกบฏของเศษเสี้ยวพวกคังอ๋องที่ยังคงก่อความวุ่นวายอันเป็นคดีหลักของเรื่องนี้ ซึ่งตัวละครในกลุ่มนี้มีบทสรุปที่เหมาะสม แม้จะดูเหมือนหักมุมตอนท้ายนิดๆก็ตาม และถือว่าผิดคาดนิดๆ ส่วนตัวร้ายที่แฝงอยู่ในเงามืด คนเขียนได้วางไว้อย่างชาญฉลาดและคาดไม่ถึง สำหรับอีกคดีหนึ่งเกี่ยวข้องกับสมาคมลึกลับ ก็มีบทสรุปที่คาดไม่ถึงเช่นกันว่าจะจบลงอย่างสวยงามเช่นนี้ เพียงแต่อาจไม่สมบูรณ์แบบในสายตาของคนที่คิดว่าถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดคนผิดต้องได้รับการลงโทษ เพราะแท้ที่จริงแล้วชมรมนี้เพียงแค่มีแนวคิดที่แตกต่างจากยุคสมัยเท่านั้น แต่กลับไม่ได้ทำความเดือดร้อนเลย ส่วนคดีต่างๆก็สมเหตุสมผล ทำให้เวลาอ่านไม่รู้สึกคาใจใดๆกับการคลี่คลายคดีของนางเอก ด้านคู่ปรับนางเอก ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่มีการสร้างตัวละครที่เป็นเหมือนเพื่อนและเป็นคู่ปรับของนางเอกได้อย่างชัดเจนและดียิ่ง กับตัวละครที่เหมือนเป็นผู้ที่วางแผนฆาตกรรมซึ่งตรงข้ามกับบุคลิกนักสืบของนางเอก มีการหักไหวชิงพริบแม้นางเอกจะทราบถึงกลอุบายทั้งหลาย แต่กลับไร้ซึ่งหลักฐานเอาผิดเป็นการทันกันอย่างเหลือเชื่อของสองตัวละครตัวนี้ที่ดูเหมาะสมกันทั้งในฐานะเพื่อนและคู่ปรับ ประกอบกับบทสรุปที่สวยงามในตัวของมันเอง เพราะถึงตัวละครนี้จะทำให้มีผู้คนมากมายต้องตายจากแผนอุบาย แต่ผู้คนเหล่านั้นกลับเป็นคนชั่วช้าและสิ่งที่ทำก็เพื่อล้างแค้นแทนมารดา สำหรับฮ่องเต้ ในนิยายจีนตั้งแต่อ่านมาจัดว่าฮ่องเต้ของเรื่องนี้ถือว่าเป็นฮ่องเต้ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยอ่านมา ไม่ใช่ฮ่องเต้ที่คิดจะกำจัดผู้ที่เห็นต่างไปจนหมดสิ้น แต่เป็นฮ่องเต้ที่รู้จักหนักเบา รู้จักเปิดรับสิ่งใหม่ๆแม้จะไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่ก็ไม่จำเป็นต้องลงมือจัดการสิ่งใดที่เห็นต่างรู้จักให้โอกาสอาจเรียกได้ว่าเป็นการละเล่นของเทพเซียนก็ว่าได้ ตัวพระเอก ในช่วงแรกและช่วงหลังอาจจะมีบุคลิกคล้ายๆกับพระเอกในหลายๆเรื่องที่เปิดด้วยเย็นชาและจบด้วยเป็นทาสเมีย แต่ในความเหมือนนี้กับมีความแตกต่างในหลายๆอย่าง เราจะได้เห็นถึงบทโง่งมของชายหนุ่มที่ตกอยู่ในห้วงรัก ทำอะไรไม่ถูกต้องตกอยู่เป็นฝ่ายรับ แต่แท้จริงแล้วกับใช้ความเรียบง่ายในการรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งด้านความรักและใจของฮ่องเต้ เขาไม่คิดที่จะคาดเดาเพียงแต่ทำตามก็เพียงพอทั้งคนรักและฮ่องเต้ ตัวนางเอกถือว่าเป็นนางเอกที่ชาญฉลาดที่สุดคนหนึ่งเท่าที่เคยอ่านมาในด้านการไขคดี เพราะเธอสามารถทำให้เราเชื่อได้ถึงสติปัญญาในด้านนี้ โดยอาศัยรายละเอียดปีกเล็กปีกน้อยเชื่อมโยงเหตุการณ์และทุกสิ่งเรียงร้อยกัน จนได้คำตอบที่ชัดเจนออกมาซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เขียนวางไว้ เพียงแต่ว่าเวลาอ่านเราจะมองเห็นหรือไม่ เมื่อถึงเวลาที่นางเอกเฉลยออกมา จึงทำให้เรารับรู้ถึงความชาญฉลาดของเธอ ด้านความรักของพระเอกนางเอกแม้เรื่องนี้อาจจะไม่มีบทรักที่หวานซึ้งตรึงตรา แต่กลับให้อารมณ์ที่อบอุ่นเข้าใจใส่ใจเชื่อใจให้คำจำกัดความง่ายๆก็คือ เพียงแค่ยิ้มเดียวก็มากมายกว่าคำหวานนับร้อยนับพันแล้วสำหรับบทสรุปของเรื่องนี้ถือว่าแตกต่างจากหลายๆเรื่องที่ได้อ่านแล้วกับรู้สึกว่าสวยงดงามและสมบูรณ์พร้อมในตัวของมันเอง แม้อาจไม่สมบูรณ์พร้อมในสายตาของใครบางคน นิยายจะดีไม่ดีต้องดูจนถึงตอนท้าย ที่ไม่ตกม้าตายตอนจบ เพราะแม้แต่บทสรุปความรักของพ่อแม่นางเอกก็ทำได้อย่างตรึงใจไม่แพ้กันครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป เฉินอิง นางเอก อดีตคุณหนูสามตระกูลเฉิน ที่ไปร่วมงานเลี้ยงที่ตระกูลเฉินได้พบกับเซี่ยเหยียน บุตรสาวคนรองตระกูลเซี่ย หาเรื่องเพื่อทำให้การแต่งงานของเธอกับเผยสู้ พระเอก ต้องยุติลงทั้งมีเรื่องกับเฉินฮาน คุณหนูสาม อดีตน้องสาวนางเอกก่อนแยกตระกูล แล้วทำเป็นขอโทษทำให้ทุกคนมองว่า เฉินอิงกับเฉินฮานเป็นฝ่ายผิด แต่ยังดีที่เฉินอิงตัดบทไปพาเฉินฮานไปที่อื่นก่อนจะทะเลาะกัน และทั้งทำให้เฉินหยวน คุณหนูห้า ตกน้ำทำลายชื่อเสียงของสตรีตระกูลเฉิน แต่กลับได้ขันทีขององค์ชายสี่ช่วยไว้ ทำให้เรื่องราวคลี่คลายแต่ก่อนกลับเฉินฮานได้ขอยืมเงิน เฉินอิงจึงให้จือสือ สาวใช้ ไปหยิบเงินกับได้พบกับบุรุษในตาอสรพิษ จึงเข้ามารายงานเฉินอิงทำให้เธอสะดุดใจคิดถึงรายชื่อแขกที่ร่วมในงานเลี้ยงนี้ และอีกสองงานเลี้ยงที่บุรุษลึกลับกับบุรุษในตาอสรพิษพบปะกัน จึงให้สวินเจิน สาวใช้ ไปสืบถึงบุคคลที่เธอคาดเดาว่ามาร่วมงานเลี้ยงหรือไม่ ปรากฏว่า กู้เฉียนเจิ้นหยวนโหวได้มาร่วมงานเลี้ยงดังคาด เฉินอิงได้อาศัยการสะกดรอยตามกู้เฉียนทำให้สามารถรู้ถึงการนัดหมายของกู้เฉียนกับพระชายาคังอ๋องที่ก่อกบฏอาศัยยังช่วงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายแตกหักและลงมือต่อสู้กัน เปิดโปงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วให้เผยสู้ที่นำกำลังทหารมาล้อมจับจัดการปราบทุกคน แต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือกลุ่มกบฏกับเสียชีวิตหมดจนไม่สามารถสืบหาสมาคมเฟิงกู่ได้เฉินอิงจึงสงสัยถึงการกระทำของเผยสู้ แต่ในระหว่างเดินเล่นเฉินอิงคิดจะอาศัยการเดินเล่นนี้เป็นการทิ้งความทรงจำอันสวยงามระหว่างทั้งสองคนเอาไว้ก่อนอาจต้องแยกจากเพราะเธอตัดสินใจจะรายงานเรื่องสมาคมเฟิงกู่ที่เฉินเศร้าพ่อนางเอก มีส่วนเกี่ยวข้องให้ฮ่องเต้ทราบแต่เผยสู้ที่ทราบความคิดเธอกับห้ามไว้และขอให้เธออยู่อย่างสงบเป็นเวลา3 เดือนซึ่งเฉินอิงก็รับปากแต่ในยามนั้นเองเธอกับสังเกตได้ถึงนายทหารคนหนึ่งที่เป็นขันทีปลอมตัวมา จึงสามารถคาดเดาอะไรได้บางอย่างหูไทเฟยมารดาเลี้ยงฮ่องเต้สิ้นพระชนลงอย่างกระทันหันเฉินฮานได้หายตัวออกไปจากบ้าน5 วันก่อนจะกลับมาทำให้ชื่อเสียงของเธอเสียหายฮูหยินผู้เฒ่าสวีย่านางเอก จึงเรียกเฉินอิงเข้าพบก่อนจะมอบจดหมายที่เฉินฮานเขียนไว้ให้กับเธอในจดหมายกล่าวถึงเฉินฮานที่ไม่ชอบชีวิตหลังแต่งงานที่ต้องคอยสู้รบตบมือกับแม่ผัวและเหล่าอนุ จึงตัดสินใจทำลายชื่อเสียงตัวเองเพื่อที่จะได้ไปเป็นอาจารย์ที่สำนักศึกษาหญิงของเฉินอิงโดยไม่เหลือทางถอยให้กับตนเองทำให้เฉินอิงตัดสินใจรับเฉินฮานกลับไปเป็นอาจารย์ที่สำนักศึกษาหญิง ต่อมาเฉินเศร้าที่ถอนตัวจากสมาคมเฟิงกู่ได้ขอให้นายท่านจัดการเซี่ยเหยียนให้แต่งงานเข้าไปในตระกูลบัณฑิตที่เคร่งครัดในกฎระเบียบเป็นการเอาคืนอีกฝ่ายที่คิดหาเรื่องเฉินอิงเวลาผ่านไป3 เดือน เฉินอิงได้แต่งงานกับเผยสู้ต่อมาเผยสู้ได้รับคำสั่งจากฮ่องเต้ให้ออกไปปฏิบัติงานลับที่นอกเมืองจึงทิ้งองครักษ์ครึ่งหนึ่งไว้ดูแลเฉินอิง ในงานเทศกาลโคมไฟเฉินอิงได้นำองครักษ์ไล่ตามขบวนรถของนายท่านของสมาคมเฟิงกู่ที่กำลังจะออกจากเมืองหลวงเพราะคาดเดาได้ว่าอีกฝ่ายจะต้องพาตัวกัวหยวนบุตรสาวองค์หญิงใหญ่ ที่ถูกวางยาพิษจนเสียสติไปด้วยตามการแลกเปลี่ยนกับเซียวไทเฮาจึงทำให้คาดเดาเวลาออกจากเมืองหลวงได้และจากการวิเคราะห์ถึงบุคคลที่มีอำนาจในวังหลวงที่ไม่ใช่ทั้งขันทีและนางกำนัลที่เหล่าบัณฑิตดูถูก ทั้งอายุและหลายสิ่งหลายอย่างกับตรงกับอูไทเฟยเพียงคนเดียว เมื่อพบหน้ากันจึงทำให้ทราบว่าอูไทเฟยที่แกล้งตาย แท้จริงแล้วเป็นผู้ที่ย้อนเวลามาเกิดในช่วงเวลาเดิม7 ครั้งเพื่อช่วยองค์ชายหก ให้ได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ในตลอดชาติภพอื่นที่ผ่านมามีอ๋องหลายคนได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ แต่สุดท้ายก็ทำให้แผ่นดินล่มสลาย อูไทเฟยต้องตายทุกครั้งตอนอายุ 35 ปีจนมาถึงครั้งที่ 7 ที่องค์ชายหกได้เป็นฮ่องเต้ แผ่นดินจึงเป็นสุขแต่ด้วยการผ่านการตายมามากมาย เห็นถึงแผ่นดินล่มสลายมามากมาย ทำให้เธอมีความคิดว่าการฝากความหวังไว้กับคนคนเดียวเป็นสิ่งที่ผิด ควรจะให้ทุกคนมีความเท่าเทียมกัน แต่เมื่อเห็นถึงความสงบสุขในยุคนี้ อูไทเฟยจึงตัดสินใจถอนตัวเดินทางไปยังเกาะห่างไกล เพื่อทดลองถึงการปกครองแบบใหม่ที่วางไว้ เฉินอิงจึงยอมรับว่าความคิดของอูไทเฟยมีความก้าวหน้า แต่ยากจะเป็นจริงได้ในยุคนี้ ก่อนจะลาจากกับอีกฝ่ายที่มีอุดมการณ์คล้ายคลึงกัน เพียงแต่สิ่งที่เฉินอิงทำคือเลือกที่จะช่วยสร้างจุดยืนให้กับเหล่าหญิงสาวทั้งหลายมากกว่า เฉินอิงที่กลับเข้าเมืองหลวง เดินเล่นในช่วงงานเทศกาลโคมไฟได้พบกับเผยสู้ที่กลับมาจากภารกิจลับในการไปคุมตัวทายาทคังอ๋อง เผยสู้ได้พาเฉินอิงเข้าพบฮ่องเต้ที่นั่งเรือมาเที่ยวชมโคมไฟ ทำให้ทราบว่า แท้จริงแล้วฮ่องเต้อยู่เบื้องหลังทุกสิ่ง ทั้งการตายของพวกกบฏชายาคลางอ๋องและการแกล้งตายของอูไทเฟย เพราะฮ่องเต้ทราบความจริงตั้งแต่ต้น และเจตนาที่จะปล่อยอูไทเฟยที่เคยเลี้ยงดูมาดุจมารดาไป และไม่ต้องการให้เฉินอิงยุ่งเกี่ยวกับสมาคมเฟิงกู่ เพราะถือว่าเป็นความคิดที่ไร้สาระ ไม่สามารถเป็นจริงได้จึงไม่ได้ลงมือทำอะไรทำให้เฉินอิงได้ทราบดีว่า การที่เธอได้ตั้งโรงหมอสถานศึกษาหญิงหรือโรงละคร เป็นเพราะฮ่องเต้ไม่ได้ว่าอะไร เพราะถ้าต้องการทำลายก็สามารถทำลายได้ในพริบตา เธอจึงได้แต่อาศัยช่วงเวลาที่เหมือนเป็นการละเล่นของเทพเซียนนี้ ช่วยให้หญิงสาวทั้งหลายมีชีวิตที่ดีขึ้น ต่อมาเฉินอิงได้ออกไปส่งเฉินเศร้ากับหลี่ซื่อ แม่นางเอกที่ออกเดินทางจากเมืองหลวง เพราะเฉินเศร้าที่ได้เห็นถึงการกระทำต่างๆของเฉินอิงจึงออกจากสมาคมเฟิงกู่และมุ่งมั่นที่จะทำตามอุดมคติของตนเองที่อยากจะช่วยเหลือผู้คน ทำให้เฉินอิงตระหนักได้ว่า ผู้ที่มีอุดมคติไม่ได้มีเพียงแค่เธอคนเดียว ในขณะที่หลี่ซื่อก็เลือกที่จะติดตามเฉินเซ่าออกไปทั่วล่า เพราะตั้งแต่เธอแต่งงานกับเฉินเซ่าก็เลือกที่จะเคียงข้างเขาตลอดไปแล้ว แม้การลาจากในครั้งนี้อาจจะไม่ได้พบหน้าบุตรชายกับบุตรสาวอีกตลอดไป ผ่านไป10 ปีกัวหวาน เพื่อนและคู่ปรับนางเอก ได้รับการปล่อยตัวจากวัดกลับมารับใช้องค์รัชทายาทเช่นเดิม100 ปีให้หลังได้มีคนพูดถึงเซี่ยวเหวินฮองเฮา กัวหวาน เคียงคู่กับฮูหยินเสินท่าน เฉินอิง ที่เป็นสองยอดหญิงที่นำความเจริญมาสู่แผ่นดินต้าชู